สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ พี ซี Farm ทุกท่านนะครับ ก็พบกับเรื่องราวดีๆกับหมอเอกอีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการทำสลบปลานะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ในปลาเนี่ยเราสามารถวางยาสลบได้เหมือนกับคนหรือเหมือนกับสัตว์เวลาเราพาไปหาสัตวแพทย์ได้หรือไม่นะครับ ก็จริงๆเราก็มีวิธีการทำอยู่ แต่ว่าบางท่านอาจจะไม่ไม่ทราบนะครับ ว่าเราทำไปเพื่ออะไร แล้วเราทำยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ ก็จากรูปเลยนะครับ จะเห็นเป็นรูปของต้น กานพลูนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าดอกกานพลูเนี่ยเราสามารถสกัดน้ำมันออกมาเรียกว่าน้ำมันกานพลูหรือว่า clove oil ซึ่งบางท่านก็คงจะคุ้นเคยกับน้ำมันกานพลูอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยน้ำมันกานพลูเรานำมาใช้ ประโยชน์เป็นระยะเวลานานละตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ เราใช้ในการบรรเทาอาการปวดฟันนะครับ ถ้าท่านอยากลองดูนะครับ ท่านใดมีน้ำมันกานพลูอยู่บ้านนะครับ อยู่ที่ฟาร์มเนี่ยลองเอามาจิ้มจิ้มแตะๆดูในบริเวณปากของเรานะครับ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันซ่าซ่าชาชาเนี่ยช่วยให้หายปวดฟันได้นะครับ ซึ่งก็เขาก็นำประโยชน์จากเจ้าน้ำมันกานพลูหรือว่า ตัวสารออกฤทธิ์เนี่ยเรียกที่เรียกว่ายูจีนอลนะครับนำมาใช้ ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยมันมีทั้งเป็น น้ำมันที่สกัดจากธรรมชาติ มีสารสกัดสังเคราะห์นะครับ ที่เขียนว่าเป็นยูจีนอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็จะออกฤทธิ์ได้คล้ายๆกันนะครับ ซึ่งก็จะสามารถมีฤทธิ์ทำให้ปลาหลับหรือปลาหมดความรู้สึกได้นั่นเองนะครับ แต่ว่า จริงๆ clove oil ในท้องตลาดเนี่ยอยากจะนำเรียนอย่างนี้คือมันมีหลายชนิดนะครับ แล้วก็มีหลายผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้น จริงๆให้ระวังในการใช้ด้วยเพราะว่าบาง ในบางตัวนะครับ ที่โดยเฉพาะที่เป็น clove oil เข้มข้นเลยเนี่ยมันมีฤทธิ์ ทำให้เกิดการแพ้ทำให้เกิด การกัดผิวหนังนะครับ ท่านต้องมีความระวังในการใช้แล้วก็เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับ ทีนี้เรา ทำสลบปลาไปเพื่ออะไรนะครับ ถ้าในฐานะคนทำงานในวงแวดวงการสุขภาพสัตว์น้ำนะครับ เราก็จะใช้ในเรื่องของการ ทำหัตถการกับตัวสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดยานะครับ การเจาะเก็บเลือดเพื่อประโยชน์ด้านต่างๆ ซึ่งถ้าไม่วางยาสลบเนี่ยมันก็ทำให้เกิด การบาดเจ็บ กับตัวสัตว์ได้นั่นเองนะครับ อย่างรูปนี้ก็จะเป็นการเก็บตัวอย่างนะครับ การตัดเหงือกไปตรวจโรค นะครับ การฝังไมโครชิปเพื่อใช้ในกระบวนการปรับปรุงพันธุ์นั่นเองนะครับ ก็ล้วนแต่ต้องอาศัยการวางยาสลบ แต่ที่สำคัญอีกอันหนึ่งนะครับ ท่านรู้ไหมว่าในการขนส่งปลาให้ ขนส่งปลาในระยะทางไกลให้มัน smooth เนี่ย เราก็จะสามารถใช้ยาสลบในปริมาณต่ำๆนะครับ หรือในช่วงการคัดปลาเนี่ย เราใช้ยาสลบในปริมาณต่ำๆเนี่ยเพื่อลดความเครียดก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพปลาด้วยเช่นกันนะครับ ก็ เห็นได้ว่าประโยชน์ของยาสลบมีหลากหลายนะครับ เอาละครับ ก็วันนี้สั้นๆ ง่ายๆแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า เอาละครับ สวัสดีครับ